สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอปั๊มแบบต่างๆ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ หัวข้อในการนำเสนอ 1. ปั๊มแบบแรงเหวี่ยง 2. ปั๊มแบบปริมาตรแทนที่เชิงบวก 3. ปั๊มแบบโรตารี่ 4. ปั๊มแบบลูกสูบ ปั๊มแบบแรงเหวี่ยง Centrifugal Pump เป็นปั๊มที่ใช้แรงเหวี่ยงในการเคลื่อนย้ายของเหลว โดยมีการหมุนของใบพัดอิมเพลลาเพื่อสร้างแรงดันและแรงเคลื่อนที่ของของเหลว ซึ่งปั๊มชนิดนี้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในงานอุตสาหกรรม งานชลประทาน ระบบส่งน้ำ และระบบบำบัดน้ำเสีย เนื่องจากมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน ติดตั้งง่าย และให้ปริมาณน้ำสูง หลักการทำงานของปั๊มแบบแรงเหวี่ยง 1. การดูดของเหลวเข้าสู่ปั๊ม ของเหลวจะถูกดึงเข้าสู่ปั๊มทางท่อดูด และไหลเข้าสู่บริเวณจุดศูนย์กลางของใบพัด ด้วยความดันที่ต่ำกว่าบรรยากาศ ซึ่งอาจต้องมีการล่อน้ำก่อนเริ่มทำงาน เพื่อให้ภายในปั๊มมีของเหลวพร้อมใช้งาน 2. การหมุนของใบพัด เมื่อใบพัดหมุนด้วยความเร็วสูงจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ซึ่งผลักของเหลวจากแกนกลางออกไปยังขอบรอบนอกของใบพัด ของเหลวไหลด้วยความเร็วสูง จากนั้นของเหลวจะไหลผ่านตัวเรือนปั๊ม ซึ่งออกแบบมาให้แปลงพลังงานจลน์บางส่วนเป็นพลังงานความดัน 3. การเพิ่มพลังงานให้ของเหลว พลังงานกลจากมอเตอร์ที่หมุนใบพัดจะถูกแปลงเป็นพลังงานจลน์ทำให้ของเหลวไหลด้วยความเร็วสูง จากนั้นของเหลวจะไหลผ่านตัวเรือนปั๊ม ซึ่งออกแบบมาให้แปลงพลังงานจลน์บางส่วนเป็นพลังงานความดัน 4. การปล่อยของเหลวออก ของเหลวที่ได้รับพลังงานจะถูกปล่อยออกจากท่อจ่าย ด้วยแรงดันและอัตราการไหลที่เพิ่มขึ้น เพื่อส่งให้จุดหมายปลายทางตามต้องการ ตัวอย่างการใช้งานปั๊มแบบแรงเหวี่ยง 1. งานชลประทานและระบบส่งน้ำ การสูบน้ำเพื่อการเกษตร ใช้ในการส่งน้ำจากแหล่งน้ำเช่นแม่น้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูก การส่งน้ำประปา ใช้ในสถานีจ่ายน้ำเพื่อส่งน้ำไปยังผู้บริโภคในชุมชนหรือเมืองใหญ่ 2. ระบบบำบัดน้ำเสีย สูบน้ำเสียในโรงบำบัดน้ำเสีย 3. งานขนส่งน้ำมันและก๊าซ ส่งน้ำมันและสารเคมีในท่อขนส่ง สูบก๊าซเหลว
ปั๊มแบบปริมาตรแทนที่เชิงบวก ปั๊มชนิดนี้จะทำงานโดยการดักจับของเหลวในปริมาตรที่จำกัด และทำการเคลื่อนย้ายของเหลวออกไปในลักษณะที่เป็นจังหวะ ผ่านทางกลไกเคลื่อนที่เชิงกล ซึ่งในแต่ละรอบของการทำงานปริมาตรของเหลวที่ถูกดักจับจะถูกแทนที่ด้วยของเหลวใหม่ที่เข้ามา ปั๊มชนิดนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ 1. ปั๊มแทนที่เชิงบวกแบบหมุน ใช้กลไกหมุนเพื่อดักจับและเคลื่อนย้ายของเหลว เช่น ปั๊มเกียร์ ปั๊มสกรู และปั๊มใบพัด เหมาะสำหรับของเหลวที่มีความหนืดสูง การทำงานต่อเนื่องให้แรงดันสม่ำเสมอ 2. ปั๊มแทนที่เชิงบวกแบบลูกสูบ ใช้การเคลื่อนที่กลับไปกลับมาของลูกสูบหรือไดอะเฟรมในการดักจับและแทนที่ของเหลว เหมาะกับการปั๊มของเหลวในปริมาณที่น้อยแต่ต้องการแรงดันสูง เช่น ปั๊มไดอะเฟรมและปั๊มลูกสูบ การทำงานเป็นจังหวะ ไม่ต่อเนื่องเหมือนแบบหมุน จุดเด่นของปั๊มประเภทนี้คือสามารถรักษาอัตราการไหลที่สม่ำเสมอได้แม้ในสภาวะแรงดันเปลี่ยนแปลง และเหมาะกับของเหลวที่มีความหนืดหรือของเหลวที่มีการกัดกร่อนสูง แต่ต้องการดูแลรักษาที่ดีเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของชิ้นส่วน ตัวอย่างการใช้งานปั๊มแบบปริมาตรแทนที่เชิงบวก 1. ระบบส่งน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้ในการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเครื่องยนต์ในอัตราการไหลที่แม่นยำและคงที่ เพื่อให้การเผาไหม้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การสูบของเหลวหนืด เช่นการสูบน้ำมันหล่อลื่น น้ำเชื่อม น้ำมันเครื่อง 3. การใช้ในงานอุตสาหกรรมและอาหาร ในกระบวนการผลิตยาและอาหารที่ต้องการความแม่นยำสูงในการจ่ายของเหลว 4. ระบบไฮดรอลิก ปั๊มแบบปริมาตรแทนที่เชิงบวกถูกใช้ในระบบไฮดรอลิกสำหรับการส่งกำลังของเหลวไปยังเครื่องจักรต่างๆ 5. การจ่ายสารเคมี ใช้ในการจ่ายสารเคมีที่มีปริมาณน้อยและต้องการความแม่นยำสูง เช่นในการผลิตเคมีภัณฑ์หรือในระบบบำบัดน้ำ
ปั๊มแบบโรตารี่ทำงานโดยอาศัยหลักการแทนที่ของของเหลวภายในห้องของตัวปั๊มด้วยการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วน ซึ่งหมุนเพื่อทำให้เกิดความแตกต่างของความดันภายในระบบ ของเหลวจะถูกดูดเข้าและอัดทำให้เกิดแรงดันสูงขึ้น แล้วปล่อยออกมาทางด้านปล่อย ชิ้นส่วนที่หมุนดังกล่าวเรียกว่าโรเตอร์ การหมุนของโรเตอร์จะก่อให้เกิดการแทนที่ของของเหลวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ของไหลที่ไหลผ่านปั๊มมีอัตราการไหลอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ปั๊มโรตารี่แบบเกียร์ ของเหลวจะถูกสูบด้วยอัตราคงที่ ทำให้การไหลเป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เหมาะกับงานที่ต้องการสูบของเหลวที่มีความหนืดสูง ภายในตัวเรือนประกอบด้วยเฟืองเกียร์2ตัวหมุนขบกันอยู่ ประสิทธิภาพการทำงานปั๊มประเภทนี้ค่อนข้างสูงเมื่อทำงานกับของไหลที่มีคุณสมบัติเป็นสารหล่อลื่น ปั๊มโรตารี่แบบลอน ปั๊มลักษณะนี้จะคล้ายคลึงกับปั๊มแบบ External Gear Pump นอกจากว่าจำนวนลอนจะมีจำนวนน้อยกว่าและมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งจะมีผลทำให้สามารถสูบของไหลได้ในปริมาณที่มากกว่า แต่อัตราการไหลจะไม่ค่อยคงที่ ปั๊มโรตารี่แบบเกลียว ภายในจะมีลักษณะเป็นเกลียวหมุนขบกัน การหมุนขบกันของเกลียวจะทำให้เกิดความแตกต่างของแรงดันขึ้นภายในระบบ ทำให้สามารถขับดันให้ของไหลเกิดการเคลื่อนที่ได้ ปั๊มโรตารี่แบบแผ่นกวาด ภายในปั๊มจะมีคีบหรือแผ่นกวาด ซึ่งสามารถเลื่อนเข้าออกได้ภายในเรือนปั๊ม แรงจากการหมุนของแผ่นกวาดจะทำให้ของไหลถูกขับดันและเกิดการเคลื่อนที่ ส่วนปลายของแผ่นกวาดจะสัมผัสกับผนังของเรือนปั๊มอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่หมุนกวาดอยู่ภายในเรือนปั๊ม จะทำให้ส่วนปลายของแผ่นกวาดเกิดการสึกหรอเร็ว แต่ไม่มีผลกระทบต่อการลดลงของความดันภายในระบบ เพราะว่าแผ่นกวาดสามารถที่จะเลื่อนออกมาจนสัมผัสกับผนังของเรือนปั๊มได้เหมือนเดิม ตัวอย่างการใช้งานปั๊มน้ำแบบโรตารี่ เช่น สูบน้ำเพื่อชลประทาน สูบน้ำปุ๋ย สูบยาฆ่าแมลง สูบน้ำเชื่อม สูบสารเคมี สูบกาว สูบน้ำมันเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิง สูบน้ำเสีย สูบตะกอน หรือสูบนมเป็นต้นค่ะ
ค่ะ ปั๊มแบบลูกสูบ ปั๊มแบบลูกสูบเป็นปั๊มที่ทำงานโดยใช้กลไกของการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาของลูกสูบภายในกระบอกสูบค่ะ เพื่อดึงและดันของเหลวเข้าและออกจากตัวปั๊ม ปั๊มประเภทนี้จัดอยู่ในประเภทปั๊มแทนที่เชิงบวก ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่ลูกสูบเคลื่อนที่ จะทำให้มีปริมาตรของของเหลวที่ถูกดึงเข้าและดันออกในแต่ละครั้งอย่างคงที่ค่ะ ซึ่งลูกสูบนะคะมีส่วนประกอบหลักดังนี้ค่ะ ลูกสูบ กระบอกสูบ วาล์วทางเข้า วาล์วทางออก และข้อเหวี่ยงค่ะ โดยมีรูปภาพประกอบดังนี้ค่ะ หลักการทำงานของกระบอกสูบนะคะ จะมี 2 จังหวะด้วยกัน คือจังหวะการดูดและจังหวะการอัด จังหวะการดูด เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ออกจากกระบอกสูบ จะเกิดแรงดันต่ำขึ้นภายในกระบอกสูบ ทำให้วาล์วทางเข้าเปิดและของเหลวไหลเข้าสู่กระบอกสูบค่ะ จังหวะการอัด เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่กลับเข้าไปในกระบอกสูบ จะเพิ่มแรงดันภายใน ทำให้วาล์วทางเข้าปิด และวาล์วทางออกเปิด ของเหลวถูกดันออกจากปั๊มค่ะ ตัวอย่างการใช้งาน ด้านอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซ ปั๊มลูกสูบถูกนำมาใช้ในการขนส่งของเหลวที่มีความหนืดสูง เช่นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ด้านการฉีดน้ำยาเคมีในกระบวนการบำบัดน้ำ ใช้ในการฉีดสารเคมีที่มีความแม่นยำสูง เช่นการเติมคลอรีนในการบำบัดน้ำ ด้านอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ใช้ในการขนส่งของเหลวในกระบวนการผลิต เช่นน้ำเชื่อม หรือของเหลวที่มีความหนืดสูง ด้านอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมี ใช้ในการสูบของเหลวหรือก๊าซที่มีความดันและอุณหภูมิสูง เช่นการสูบสารละลายกรดหรือด่างในกระบวนการทางเคมี ข้อดีของปั๊มลูกสูบนะคะ คือสามารถสร้างแรงดันสูงได้ ควบคุมปริมาณการสูบได้อย่างแม่นยำ ใช้กับของเหลวที่มีความหนืดสูง หรือต้องการแรงดันสูงได้ดี ส่วนข้อเสียนะคะ คือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมา ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและเสียงดัง โครงสร้างมีความซับซ้อน และต้องการการบำรุงรักษามากกว่าปั๊มประเภทอื่นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ